อ่าก็กราบสวัสดีนะครับกับแพลตใหม่นะวันนี้นะ เออเราก็ไม่รู้จะทำไงก็คือเราเติม เติมไปแล้ว เติมเงินไปแล้วนะนี่นะห้าร้อยบาทได้เท่านี้นะ ก็สำหรับยาใจคนจนอีกแล้วนะ อี พี นี้ <laughs> เราลองเราลองกลับเงินห้าร้อยบาทไปดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะเออก็เดี๋ยวเรารับฟรีไปก่อนเลยแล้วกันนะเราอิน พี ซี โอเค เล่น Ranking Mode พี ซี อ่ะฮะ โอเคแต่ว่าเราจะลองแลกเปลี่ยนดูทีนี้การแลกเปลี่ยนครั้งนี้ถ้าห้าสิบเหรียญเฮ้ย ก็ยังได้เปิดปีใหม่ลุ้นอยู่นะอืม อาหาแต่ก็ดูเสียดายแต่ไม่เป็นไร เราไม่ต้องไปลุ้นเยอะไม่ต้องไปลุ้นเยอะ ห้าร้อยเราไม่ต้องเป็นต้องลุ้นเยอะ แต่ดูแล้วเหมือนจะไม่คุ้มคำว่าห้าร้อยเนี่ยนะ ผมจะบอกว่าเออ มันเป็นปีใหม่ก็จริงอ่ะแต่ว่าเออ ดูแล้วมันจะเข้าท่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าดีมันจะได้บวกดีหรือเปล่าคือปีใหม่ถ้าไม่บวกก็จบเหมือนกันนะอืม ก็ดูจบจบอ่ะ ดูจบจบนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรก็ลองแลกดูนะครับ กิจกรรมแรกๆมาก็ดูดเงินอยู่แล้วนะ เราลองสักสี่สิบก่อนแล้วกันดูแล้วมันจะได้ลงสองล็อกพอดี สองล็อกเนาะเออเอาสักสองล็อกพอแล้วกันอ่ะสองล็อกสองล็อกยืนยันการแลกนะครับ เราลองเล่นสักสองล็อกพอสองทีทีละยี่สิบนะโอเคน่าจะพอได้อยู่ โอเคเราไปก่อนเลยนะสิบครั้งแรกนะจะได้ดูว่าได้อะไรบ้างนะเราลองมาแบบลองเปิดนักเตะดูแพทใหม่นะครับ อืมได้สูงสุดบวกสี่นะปีใหม่ก็ดูแล้วน่าจะเกลืออ๋อ ดูแล้วเนี่ยนะมันล่อตังขนาดนะเนี่ยเราล่อตังขนาดนะ ดูสิ มันล่อตังขนาดนะทุกคนมันล่อตังขนาดนะ น่ากลัวนะเฮ้ยหรือเหมือนเราได้พันล้านเหมือนเหมือนเห็นแวบๆเราได้พันล้านหรือเปล่า เฮ้ย เหมือนเห็นแวบๆ แวบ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 รู้จักแวบแวบปะ อ่ะไหนอ่ะของมันเด้งเข้าไปแล้วเหรอ เฮ้ย เอาแล้วของอยู่ไหนอ่ะ <laughs> การ์ดหาย อะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยคอยหมุนไปแล้วเด้อ คอยแลกไปแล้วเด้อ มันเหมือนแบบมันก็อาจจะให้ขั้นต้นข้างต้นเราอะเออแต่ดูดิแบบร้อยสี่เองนะเว้ย รู้สึกว่า มีแต่เสียกับเสีย มีแต่เสียกับเสียกิจกรรมมาล่อ ล่อตีนเต็มๆนะทุกคน อ่ะแล้วไอเทมเราหายไปไหนอะประเด็นอะน่ะ เอ้า ไอเทมหาย คืออะไรอ่ะ แล้วที่หมุนไปเมื่อกี้เนี่ย สี่ร้อยอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ้าว เรียบร้อย บล็อกเด้ง แล้วที่หมุนไปสี่ร้อยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ฮะ ฮะ หายไปไหนอ่ะ อ้าว แล้วคือของเมื่อกี้เนี่ย ของ อ่ะ รับรางวัล ก็นี่ สี่สิบ อีกสิบว่ะ อีกสิบมันถึงได้ว่ะ อ๋อโห ถ้าไปแลกสิบ อ่ะ ก็ได้อยู่ดีนี่ว่ะ โอเค ต้องแลกอีกสิบ ให้มันได้แบบห้าสิบอ่ะ เออ อีกสิบ ห้าร้อยอ่ะ ถึงจะถูกต้องนะ รับ รับ รับขั้นที่สาม แต่รู้สึกกิจกรรมเก่าคุ้มกว่า เออ คือมันให้ มัน มันให้น้อยเกินไปดูแบบบวก โอ้โห ห้าสิบ ให้น้อยอ่ะ ให้น้อยไป อืม ไม่น่าคุ้มเลยว่ะ ได้พัน เอ็ม มันหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะ ร้อยหนึ่งได้พัน เอ็ม ก็ไม่ดูไม่คุ้ม สองร้อยมันได้หมื่น เอ็ม คือปั๊ม เอ็ม คุ้มกว่า อ่ะฮะ พอเรา คือเรายิน เขายินดีด้วยแล้วว่าแบบเราได้อะ เออ แล้ว แล้วยังไงต่อ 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 ประเด็นคือแล้วยังไงต่อ หืม หืม คือประเด็นอะ ของกูอยู่ไหน เข้าใจปะ เข้าใจปะ เกมมึงจะบั๊กเกินไป ของกูอยู่ไหน ตอนเนี้ย คืออยากเปิดไหม คือกูอยากเปิดนะจ๊ะ กูอยากเปิด กูอยากเปิดอะ กูอยากเปิดมาก ประเด็นน่ะ อะไรวะ เฮ้ย
ผม แทนครับ
อ้าว ใช่หรอ
หมดแรงหรือยังวัยรุ่นจ๋า โอ้โหแรงดีเหลือเกินคนระยองเนี่ย
เฮ้ย เอาแล้วไม่เตือนกูสักหน่อย
เดี๋ยวจัดให้แน่นอนสำหรับวอเอเอนะฮะ
แล้วกูแจ้งใครได้บ้างอ่ะ มันก็บั๊กเกิน มันแจ้งตอนไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยห้าร้อยกูเลยนะไอสัตว์ หน้าซิดหน้าเซียวเลยเนี่ย กูบอกเลยนะ เงินห้าร้อยไอ้มันมันห้าร้อยนี่กินข้าวได้หลายมื้อนะ ระบบฮอตแพ็กที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่อ่ะให้ดูไม่เห็นแจ้งเลย อัปเดตเกมถึงฤดูกาลนี้ไม่แจ้งนะ ไม่แจ้งเลย แต่คือเผอิญว่าเราอัดคลิปไปแล้วนะครับ ออกเข้าใหม่ เอามาแล้วนี่ไง ไอเทมนี่ไง เหมือนเกมมันเปิดใหม่แล้วมันดูบักบักนิดนึง อะไรแล้วยังเป็นผู้เล่น เอฟ เอ โอ้โห ดูมันแจกของเลย ดูมันแจกของเลย เกินไปเปล่าวะ เอาเมื่อกี้กูได้เยอะกว่านี้ป่าวะ อ่า เงินเราจะเพิ่มสี่ร้อยล้านนะ อีกพันล้านนะ พันล้านนะ โอ้มันแจกปีเก่าว่ะแต่ก็ คือเนี่ยอะห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทมันได้อะไรบ้างดูเงินสองพันกว่า เอ็ม ถูกปะ อ่ะให้ลุ้นหนึ่งใบนี่หนึ่งใบนี่แปดใบ แค่นี้เองเหรอ โอ้จะร้อง อย่าหาทำ เตือนน้องๆหนูๆเยาวชน <laughs> เตือนน้องๆหนูๆเยาวชนอย่าหาทำไอ้สัตว์ ดูกูก็พอเงินสองร้อยห้าร้อยก็เก็บเอาไว้เถิด ขอร้อง โอ้โห นี่ไงนี่ไง นี่ไงเงินห้าร้อยบาทนะเสียดายนะทุกคนห้าร้อยห้า โอ้โห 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 เงินแค่ จะร้องไอ้สัตว์โอ้โห โอ้โห อ่ะมาดูใบนี้ถ้าแบบ คือแม่งโกงโกงเลยนะเออปลดแบบโดบวกสี่ แต่แม่งแบบมึงมึงดูมันมันมันไม่ได้ล็อกปีเป็นยี่สิบสอง ที เอส ให้เราด้วยนะเว้ย มันมันไม่ เดี๋ยวกูต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปลงคลิปเตือนเลยในกลุ่มเลย จริงเดี๋ยวกูลงคลิปเตือนในกลุ่มเลย จริงๆคือมันไม่ได้ล็อกปีเป็นยี่สิบสอง ที วาย ให้เราด้วยเอ้าซุปเปอร์สตาร์ ปีไหนโอ้โหแล้ว มึงมัน อ่ะพูดง่ายๆอ่ะถ้าเติมแบบพวก พี่แบบน้องบอลพวกแบบอ่ะระดับยูทูบเบอร์ที่เขาเติมเป็นหมื่นอาจจะได้ลุ้นหนักลุ้นมีความสุขอ่ะแต่ว่าถ้า ถ้าเป็นอย่างพวกเราเราเนี่ยไอ้เหี้ย แบบเติมทีห้าร้อยพันหนึ่งอ่ะอย่าอย่าทำเลยอย่าทำเออผมคิดว่าผมคิดว่า ผมดูแล้วเมื่อกี้ได้ดูจากรางวัลอ่ะเออว่ามันแบบเกลือแน่นอนอ่ะเออ จริงๆแล้วมันก็เกลือจริงๆเว้ยทุกคนอย่าทำอย่าหาทำจริง คือแบบอ่ะเมื่อกี้เนี่ยผมแลกให้เห็นแล้วผมแลกให้เห็นแล้วว่าแบบโอ้โหแม่ง โคตรโหดอ่ะกิจกรรมใหม่คือพูดง่ายๆว่ากิจกรรมตอน FIFA Online สี่ครบสี่ปีอ่ะกิจกรรมที่แล้วดีกว่าเยอะ เยอะแบบเยอะมากอ่ะคือมึงเติมเอาพูดง่ายๆแบบครั้งที่แล้วเสียผมเสียไปประมาณ อ่ะหลักนี้แหละห้าร้อยบาท อ่ะแบบหลักที่แบบ ก็อุดหนุนเกมเขาอ่ะคือเราไม่ใช่แบบจะเล่นแต่ฟรีอ่ะไอ้เหี้ยมันก็เกินไปถูกป่ะเราก็เล่นเราก็ stream อยู่แล้วก็ อย่างที่บอกอ่ะโอ้โหคือ ไม่คุ้มนะกิจกรรมนี้ ไม่คุ้มเลยนะ ไม่รู้จะเอาอ่ะอ๋อยังมีอีก เอามันยังเข้าอีกยังเข้าอีกอ๋อมันยังเข้าอีกมันบั๊กมันบั๊กนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปลงคลิปเตือนในกลุ่มมาแล้วกันมันบั๊กอยู่มันบั๊กอยู่ มันบั๊กอยู่แต่ประเด็นประเด็นหลักๆอ่ะโอเคอีกหนึ่งชิ้น ประมาณ ห้าพัน เอ็ม น่าจะได้ คิดว่า ห้าพัน เอ็ม น่าจะได้อยู่ อ่ะมีคัดนักเตะมีคัดนักเตะโอเคมีล็อกให้เราอยู่ก็ถือว่าผมก็ไปไหนวะอ่ะ โอเคจาก ห้าพัน เอ็ม ขึ้นมาเกือบ หมื่น เอ็ม อ่ะนี่เกือบ ห้าพัน แหละตีไปต่ำๆอ่ะเราก็มาไล่เปิดคลิปเลยแล้วกันอ่ะเปิดคลิปเลย อืมไอพวกนี้มันมันไม่ลุ้นปลีแล้วก็ไม่ต้องไปลุ้นหาอะไรมันหรอก นี่ไงเห็นปะเกลือ เกลือภาษาชาวบ้านอะเกลือแบบหืมโบฟ โบฟ ไอสักก็ห้าร้อยมึงว่าคุ้มปะล่ะ เออเดี๋ยวต้องเราต้องไปออกเตือนเราต้องไปออกเตือนเนี่ยก็คลิปนี้รีบอัดรีบออกเตือนเลยนะ <laughs> รีบออกเตือนเลยนะรักเรารัก Garena นะแต่ Garena ไม่เคยรักเราเลย เออเราสู้ Garena แต่ Garena ก็สู้กลับเสมอเข้าใจปะไอ้เหี้ย มึงดูแล้วมันไม่ได้ล็อกปีให้เราอาจจะเป็นปีใหม่ๆก็จริงออกยี่สิบเอ็ดเห็นปะ ไม่ก็ออกปีต่ำที่สุดเนี่ยมึงดูเว้ยอ้าวมึงดูอ่ะแล้วมึงดูคือใบแบบเนี้ยอ่ะบวกสองถึงบวกสี่เงี้ย แล้วดูมันจะออกยี่สิบสอง ที เอส ให้มึงไหมล่ะแม่งก็เป็นไปไม่ได้เดี๋ยวมึงดูมันออกยี่สิบเอ็ดให้กูปียี่สิบเอ็ดปีบนสุดอ่ะ เนี่ย อ่ะทำคลิปไปมึงจะได้รู้แต่ละคนเติมอ่ะเนี่ย เอามาทำห่าอะไรห่า โอ้โห อ่ะแล้วก็ลุ้นปีมันเลยแล้วกัน เรามาลุ้นปีมันเลยแล้วกัน ลุ้นเนี้ยอาจจะมันอาจจะวิ่งแล้วกันอ่ะมันก็ดูแบบดูดีหน่อยอ่ะได้เปิดห้าร้อยบาทนะอ่ะนี่ห้าร้อยบาทนะเหี้ยห้าร้อยบาทนะเออแบบเติมแบบ เราก็แบบ ดูไม่ได้ลุ้นด้วยอ่ะมึงเอ้าลุ้น ลุ้นหน่อยก็ยังดีมึงดูดิอ่ะ ได้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอ่ะ ราคาสองร้อยยี่สิบล้านนะนี่แค่นี้ คิดดู คิดดูอ่ะเดี๋ยวคัดนักเตะ อ่ะเออใช่ไงคัดนักเตะคัดออกเอาอะไรคัดออกเลยวะ คัดข้างล่างออกอ่ะ คัดปะ คัดพวกนี้ออกปะ พวกนี้เนาะ ยังไงก็ต้องเอาข้างบนออกวะ ต้องเอาข้างบนออกปะ เอ้ยเขาไม่เอาข้างบนออกหรอกถูกปะ <coughs> เขาไม่เอาข้างบนออกหรอก ก็เนี่ยไม่รู้จะคัดทำไมอ่ะจริงๆไม่จำเป็นต้องคัดด้วย เออไม่ต้องไม่ไม่ไม่คัดหรอกไอ้เหี้ยคัดออกทำห่าเลยกูเปิดแล้วไอ้เหี้ยนะอ่ะ อ่ะดูห้าร้อยบาทอ่ะ เออไม่รู้จะไปคัดทำห่าอะไรอ่ะเปิดเลย คือเปิดอ่ะสูงสุดก็คือ สามพัน กว่าล้านถูกปะตามตลาดอ่ะคือแบบ no no เลย no กูจะบอกให้เลยคำว่า no no ไม่รู้จะ no กี่รอบอ่ะ no no เพื่อนๆหยุดก่อนหยุดก่อน เนี่ยมึงดูเลย ห้าร้อยล้านอ่ะ อืมคือรวมๆเลยนะ คือรวมๆเลยอ่ะผมรวมๆให้เลยแล้วกันแบบ ไอ้เหี้ยประมาณห้าพันล้านอ่ะผมเสียห้าร้อยอ่ะ ร้อยละพันเอ็มไม่ทัน นี่คือแบบเห็นๆแล้วนะ คือต่อให้เราเปิดได้ตัวดีอ่ะ สอง สองตัวแบบเปิดปีอ่ะที่เราแบบเติมห้าร้อยเปิดปีมัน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 ไอ้นี่ปีเลยใช่ป่ะ สามพัน เอ็ม สองตัวมึงก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีอ่ะแม่งก็แค่หมื่น เอ็ม หมื่นกว่า เอ็ม อ่ะไอ้ห้าร้อยบาทไม่คุ้มนะกิจกรรมนี้แบบเฟลมาก อ่าแล้วทีนี้ แล้วทีนี้อ่ะเราก็มาดูว่า ถ้าเราเติมอีกถูกป่ะอ่ะเราก็มาเจาะอีกเลยว่าเราเติมอีกอ่ะไอ้เหี้ยมัน ไปดูพวกไปดูพวกพี่น้องบอลพี่อะไรพวกเนี้ยคือพวกจันวงจันไวเขาเปิดแบบหลักหมื่นดีกว่าน่าจะสนุกกว่า แต่แต่แบบคือถ้าคนแบบเติมห้าร้อยพันหนึ่งอย่าหาทำเลยอ่ะสมมุติว่าคนส่วนใหญ่จะเติมแบบกิจกรรมละ สามพัน ถึง ห้าพัน มึงได้อะไรอ่ะก็แทบไม่ได้ลุ้นก็ลุ้นไอคอนมึงอยากจะลุ้นอยู่อีกเหรอไอคอนทุกวันเนี้ยอ่ะแล้วก็บวกสามนักเตะ ถามหน่อยว่าบวกสามนักเตะถ้าคุณเปิดแบบอ่ะเปิดได้โดเปิดได้เอ็มบัปเป้แบบ สามพัน ล้านบวกสามนักเตะอาจจะประมาณ สามหมื่น เอ็ม แล้วคนจะซื้อจริงเหรอมันอาจจะมีคนซื้อแหละแรกๆอ่ะแต่ว่า กูคิดว่า แล้วถ้ามันไม่ได้ คิดดูคัดนักเตะร้อยห้าสิบด้วยนะถ้ามันไม่ได้ล่ะเออถูกปะ
เบาๆขยับจังหวะเบาๆด้วยผลงานเพลงนี้แล้วกันนะคะใครลุกขึ้นเต้นได้ลุกขึ้นเลยนะคะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะ
อาจจะมาคุ้มตรงนี้ห้าถึงแปดอ่ะมันก็ก็อย่างที่บอกคนเติมเยอะมันก็ได้ลุ้นเยอะไงเออ แต่ถ้าคนเติมน้อยๆแบบห้าร้อยพันหนึ่ง
ฟอนงามๆฟอน
เนี่ยอย่างอย่างปีเนี้ยอ่ะ อย่างถึงสมมุติว่าเราเติมพันหนึ่งถูกปะ แม่งแบบ
ฉันมีน้ำมัน
บี ทู บี มันไม่ได้ล็อกปีให้เราด้วยนะมันไม่ได้ล็อกปีใหม่ให้เรานะอย่าลืมนะไม่ใช่ยี่สิบสอง ที โอ ที นะ เออมันมี เอฟ เอ แอล แอล อีกนะและเปิดได้ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล อย่างเงี้ยคือแบบ
แต่ปลากระเบนดังเบ
กูบอกเลย
ตี
ร้อนอ่ะแล้วถ้าสมมติ
ถือว่าเอาบุญ
คืออ่ะกูดูแล้วเนี่ยสองอันบนเนี่ยมันน่ามันน่าจะดูง่ายอ่ะดูง่ายอาจจะแบบร้อยอันอาจจะได้สักสองอันแล้วก็แถมอันนี้อีกสักอันหนึ่ง อ่ะ จริงกูว่าไม่เกินนี้หรอกเออ Garena มันสู้กลับเราอยู่แล้วนะกูบอกเลย ซึ่งแบบ อย่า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 กูบอกเลยจริงๆไม่คุ้มโอเคครับก็ ไม่คุ้มไม่คุ้มกูลงคลิปไปก่อนแล้วแล้วก็ไปดูพวกแบบพวกเปิดโหดๆอ่ะเออไปดูพวกเทพๆเปิดโหดๆนะผมก็ไปนั่งดูคลิปพี่พี่บอลนะประจำเออจันวงจันไวเงี้ยไปดูแบบพวกนั้นดีกว่าแต่คือเนี่ยผมผมมารีวิวแบบยาใจคนจนเลยว่าแบบอย่าหาทำนะ ห้าร้อยพันหนึ่ง เก็บเงินไว้ เติม Champion Pass ผมบอกให้คุ้มที่สุด Champion Pass คุ้มทุกทุกครั้ง สมมุติว่าเราซื้อไปสองร้อยเก้าสิบอ่ะเออ Champion Pass ครั้งหนึ่งใช่ป่ะ คุณจำไว้เลยนะ Champion Pass ครั้งหนึ่งอ่ะ คุณแค่อุดหนุน Champion Pass เขาก็พอแล้วก็รอกิจกรรมดีๆแบบสี่ปีห้าปีเติมเอ่อเติมเซลล์แล้วเพิ่มคูณสองอย่างเงี้ยแค่นั้นพอผมบอกเลยอย่าไปแบบเนี่ยอย่าไปดื้อด้านกับกิจกรรมแบบเนี้ยกิจกรรมใหม่ๆแม่งแบบ เออมึงสู้ Garena แต่ Garena ก็สู้มึงกลับ ตลอดเวลา ก็นั่นแหละครับอย่าหาทำจริงๆนะเออถ้าอยากแบบ ไอ้นี่ ปั๊มเอ็ม <laughs> น้องไม่อยากจะพูดจริงๆไอ้เหี้ยไม่รู้จะพูดยังไงนะอึดอัดนะโอ้โหก็ สิทธิ์บอกเลยว่าสิทธิ์นะกิจกรรมนี้สิทธิ์อย่าอย่าอย่าเลย Champion Pass ยังไงก็คุ้มคุณคุณผมพูดจริงๆ Champion Pass เนี่ยที่คนบอกขี้เกียจเก็บเวลเก็บเวลมึงเล่นทุกวันมึงไม่ต้องเก็บเวลหรอกมึงแค่เนี่ยมึงดูดิชนะในโหมด manager มึงก็ manager อยู่แล้ว ไม่ manager มึงก็ลงแข่งมึงทำอะไรเนี่ยเล่นสิเล่นอยู่ทุกวัน login ทุกวันเกมอ่ะถ้าเล่นอ่ะเอออันนี้คุ้มสุดแล้วซื้อนักเตะ ยี่สิบ เอ็ม มึงเสียครั้งละร้อยโอ๊ย มันไม่เกี่ยวกับการเก็บเลเวลหรอกคุ้มได้คงได้โค้ดด้วย Champion Pass เนี่ยผมบอกให้คุ้มสุดแล้วถูกที่สุด ถ้าอยากอุดหนุนเกมนะเดือนละสามร้อยเติมเลยครับ เอออันนี้คือจริง เดือนละสามร้อยเติมเลย แต่หลังจากนั้นอย่าเติม <laughs> อย่าอย่าทำ บอกเลยอย่าทำเออเก็บเงินไว้ อยากได้นักเตะปั๊มเอ็มนี่มาจริงๆ โอเคครับฝากไว้นะครับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ฝากไว้เดี๋ยวผมจะไปลงโพสต์ในกลุ่มเดี๋ยวนี้เลยรีบไปเตือนก่อน